สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์ นะคะวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ทุกคนค่ะ วันพฤหัสบดีก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านถ้าท่านไหนไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อท่านจะชอบนะคะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราไปดูวันที่ 4 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดทุกคน วันที่ 4 จะให้เด่น9และ8นะคะมา6 7 5 9 0ทุกคนค่ะเด่นมา9เข้าคู่9009เลขเด่นประจำวันมา9เลข4หลุด นะคะ เอาเข้าติดต่อกัน3มือแล้วพี่น้องวันที่หาเพิ่นสิมาให้เฮาบ่ลุ้นแบบเบาๆเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นได้แต่ว่าไปแบบเบาๆนะคะด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินเหมือนเดิมค่ะทุกคน สำหรับวันที่5นะคะทุกคน จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ทุกคนค่ะใจได้เด่นอยู่ที่7และ6ทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันพี่น้อง มีเข้ามีหลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันทีถ้าสมมุติว่า FC ชอบตัวเด่นนะคะถึงจับคู่ใหม่ได้ถ้า FC ไม่ชอบทั้งตัวเด่นทั้งคู่ FC สามารถเลื่อนผ่านได้เลยทุกคน มาดูกันค่ะ7ค่ะ7667นะคะ7997 7007 7337 6ค่ะ66 6556 6006 6996ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ6 7 7 6ทุกคน7 6 6 7คู่ที่ชอบ1คู่พี่น้องใจมัก6 5 5 6พี่น้องมักใจตามใดพี่น้องบ่มักผ่านใดค่ะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเลขเด่นประจำวันอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เลข5กับเลข0 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันตัวเด่นอยู่ที่ 7และ6นะคะ เด่นประจำวัน5และ0เป็น7557 7007เจบ่ได้จับให้เมื่อวานนี้เพิ่นมาแล้วพี่น้อง75ผู้ใดมักหา7ก็ตามได้นะคะ7007จับให้นะคะ6ค่ะ6556 6006จับให้ทั้ง2คู่ ติดคู่ที่ชอบ6556นะคะ ส่วน7997 7337 66 6996ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ FC มัก FC ชอบก็ตามได้ FC บ่มักบ่ชอบให้ FC เลื่อนผ่านได้ค่ะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะค่ะทุกคนค่ะ สำหรับแนวทางลาวสตาร์วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ตาม ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ สุขๆมันๆกันสุขทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ